เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก 5 เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแห่งทศวรรษค่ะ 1. 3D AR และ VR ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เทรนด์ของการรับชมความบันเทิงนั้นโฟกัสไปที่เทคโนโลยีที่มีความสอดคล้องกันอย่าง 3D วิดีโอ โดยในช่วงครึ่งแรกของทศวรรษ รูปแบบ 3D ถือเป็นพระเอกหลักที่หันไปทางไหนก็เจอ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ 3 มิติหรือทีวี 3 มิติ ที่โหมโฆษณากันเต็มไปหมด แม้ว่าจะไม่ค่อยสะดวกเพราะต้องสวมแว่นตาเพื่อรับชมคอนเทนต์ต่างๆ แต่สุดท้ายมันก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี และภาพยนตร์ 3 มิติก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ในโรงภาพยนตร์ปัจจุบัน ต่อมาเทคโนโลยี VR ก็ออกสู่โลกของการเล่นเกมหรือรับชมคอนเทนต์ มันทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกดิจิทัลอีกใบที่ถูกสร้างขึ้นมาบริษัทอย่างใหญ่ๆอย่าง Sonic หรือ Facebook ก็ผลิตเฮดเซ็ตเป็นของตัวเอง เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกใช้ โดยเฉพาะเหล่าคอเกม ในส่วนของสมาร์ทโฟนก็ไม่น้อยหน้า เราเห็น Google ที่ใช้กระดาษแข็งและเลนส์ร่วมกับสมาร์ทโฟน เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้ VR ในราคาที่ถูกลง หลังจากนั้นเทคโนโลยี AR ก็ได้เข้ามามีบทบาทโดยเป็นการเอาดิจิทัลคอนเทนต์มาแปะทับซ้อนบนโลกความจริง ยกตัวอย่างเกม ที่ได้รับความนิยมอย่างมากอยู่พักหนึ่ง โดยในช่วง 3 ปีแรกหลังจากเปิดตัวมียอดดาวน์โหลดกว่า 1,000 ล้านครั้งเลยทีเดียว ทั้ง iOS และ Android ผู้เล่นต้องจับมอนสเตอร์โดยต้องเดินไปตามสถานที่ต่างๆ เหมือนว่าตัวมอนสเตอร์เหล่านั้นอยู่ตรงหน้าเราจริงๆ อันที่จริงแล้วเทคโนโลยี AR ไม่ได้จำกัดแค่ในเรื่องของความบันเทิงเท่านั้น มันยังถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมและธุรกิจอื่นๆด้วย เช่น Google Maps ที่ใช้เทคโนโลยี AR เข้ามาช่วย เมื่อผู้ใช้งานยกสมาร์ทโฟนขึ้นมา เขาสามารถมองเห็นรายละเอียดร้านค้าต่างๆโผล่ขึ้นมาทับซ้อนกับภาพบนหน้าจอได้เลย 2 ในที่สุดเราก็ถึงยุคที่ AI นั้นสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของผู้ใช้งานทั่วไปได้แล้วจริงๆ การฝึก AI ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณสูงเหมือนเมื่อก่อน จึงทำให้ระบบ AI เข้าใจคำสั่งเสียงและตีความหมายของคำสั่งเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในยุคนี้เรามีผู้ช่วยดิจิทัลที่คอยช่วยเหลือการจัดงานต่างๆในแต่ละวัน ตั้งแต่การตรวจเช็คสภาพอากาศไปจนกระทั่งเรียกรถแท็กซี่มารับที่หน้าบ้าน มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจไม่น้อยที่ AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเรียบร้อยแล้ว 3 รถยนต์ที่ไม่สร้างมลภาวะและไร้คนขับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบตเตอรี่นั้นได้ทำให้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าทั้งหมดเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วในตอนนี้ ระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และมีสถานีชาร์จไฟรถยนต์เหล่านี้มากขึ้นตามพื้นที่ต่างๆ เหมือนอย่างที่กล่าวไว้ด้านบนเกี่ยวกับ AI เมื่อถูกนำมาใช้อุตสาหกรรมรถยนต์ จะกลายเป็นเทรนด์ของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนโลกไปในอีกรูปแบบหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้เราเริ่มเห็นระบบผู้ช่วยอัตโนมัติในการเข้าซองจอดรถในหลายกรณี ก็มีการทดลองใช้รถยนต์ไร้คนขับตามท้องถนนแล้วด้วย ถึงแม้ว่ารถยนต์ไร้คนขับยังทำงานไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่อัตราการเติบโตของเทคโนโลยีนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เงินลงทุนจึงจำนวนมหาศาลเป็นตัวบ่งชี้ได้ดี ว่าอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้เราจะเห็นอะไรที่แตกต่างจากตอนนี้อย่างแน่นอนค่ะ 4 สมาร์ทโฟนนะคะ list ข้อนี้จะขาดไม่ได้เลยกับบนนวัตกรรมที่เรียกว่าสมาร์ทโฟน มันเป็นเหมือนตัวเร่งการเติบโตของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ความสามารถของเจ้าโทรศัพท์ขนาดเท่าฝ่ามือนั้น เป็นประตูสู่โลกแห่งข้อมูลอันไม่รู้จบ ความสะดวกสบาย สังคมออนไลน์ การติดต่อสื่อสาร ความบันเทิงและอีกมากมาย ก่อนหน้าที่จะมีสมาร์ทโฟน ทุกคนคงคุ้นเคยดี กับโทรศัพท์โนเกียแบบปุ่มกดหรือ รุ่นฝาพับ ในปี 2007 ไอโฟนได้เข้ามาเปลี่ยนโลกการใช้มือถือของคนทั่วโลกถึงอย่างไร ไอโฟนก็เข้าถึงผู้ใช้งานได้เพียงบางกลุ่มเท่านั้น จนระบบปฏิบัติการแอนดรอยด์เข้ามาชิงพื้นที่ส่วนแบ่งตลาดเพราะใช้งานได้หลากหลาย ปัจจุบันสนามรบในวงการนี้แข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยราคาสมาร์ทโฟนเริ่มต้นหลักพันจนถึงครึ่งแสน นอกจากไอโฟนและซัมซุงแล้วยังมีผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง ออปโป้ หัวเว่ย เข้ามาแจมด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการเติบโตของสมาร์ทโฟนในตอนนี้เริ่มชะลอตัวเพราะผู้บริโภคเปลี่ยนมือถือช้าลง ด้วยเหตุผลที่ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่ออกมา ไม่ได้มีฟีเจอร์ที่ต่างจากรุ่นก่อนนักสักเท่าไหร่ 5 นาฬิกาสมาร์ท วอทช์และฟิตเนส แบนด์ กลายเป็นแกดเจ็ตที่เห็นกันได้อย่าง ในเวลานี้ ทั้งแอปเปิล กูเกิล ซัมซุง และอีกหลายแบรนด์ที่ได้ผลิตอุปกรณ์สำหรับผู้ใช้งานเพื่อติดตามวัดผลและการทำงานของร่างกาย จากกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นอัตราการก้าวเดิน การดื่มน้ำ การนั่ง การนอน รวมถึงการออก กำลังกายในรูปแบบต่างๆ เพื่อจับจังหวะการเต้นของหัวใจ ตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีฟีเจอร์โทรแจ้งข้อความช่วยเหลือ และแจ้งเตือนไปยังรายชื่อติดต่อฉุกเฉินเมื่อเกิดการล้ม หากผู้สวมใส่ไม่มีการตอบสนอง โดยมีหลายรุ่นให้เลือกมากมาย และราคาสามารถจับต้องได้ เพราะมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นตามกำลังทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีอย่าง อุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยที่สูญเสียความสามารถในการ เดินให้กลับมาเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้เองอีกครั้ง ซึ่งน่าจะเป็นเทรนด์ที่ควรจับตามอง เพราะไม่ ได้แค่ช่วยให้ผู้ป่วยหรือคนพิการกลับมาเดินได้อีกครั้ง แต่เทคโนโลยีนี้สามารถเพิ่มสมรรถภาพการทำงานของมนุษย์ให้ยกของได้หนักขึ้น เพิ่มความปลอดภัยของผู้ใช้งาน และยังลดอัตราการบาดเจ็บจากการทำงานได้อีกด้วย คงต้องบอกว่าเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วใน 10 ปีนี้มีเทคโนโลยีเกิดขึ้นหลายสิ่ง ทั้งเติบโตและกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออย่าง AI ว่าจะไปต่ออย่างไร และอีกมากมายที่กำลังจะดับไป หรือล้มไปต่อหน้า เราเห็นการเติบโตของธุรกิจที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างการเป็น ออนไลน์ การเติบโตของธุรกิจออนไลน์แอปพลิเคชัน เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค การเดินทางด้วยระบบ หรือสั่งอาหารด้วย ฟู้ดเดลิเวอรี่แอป สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ 10 ปีที่ผ่านมามีเรื่องให้น่าจดจำ ความก้าวหน้าของ AI ที่จะมาช่วยทำให้ชีวิตของมนุษย์สะดวกสบาย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น ผมยังเชื่อว่า AI นั้นเป็นเรื่องที่ดีและสามารถใช้ประโยชน์จาก มันได้มากมาย อีกอย่างหนึ่งก็คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานสะอาด เพื่อให้โลกอันสวยงามของเรานั้นยังคงอยู่ต่อไป ภาพสุดท้ายแล้วไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไปไกลสักแค่ไหน สมาร์ทโฟนจะมี 10 กล้องหรือระบบ AI ที่สามารถขับรถยนต์โดยลด อุบัติเหตุบนท้องถนนจนกลายเป็นศูนย์ก็คงไม่มีความหมายถ้าท้ายโลกใบนี้ พังทลายลงไป จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ